สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะวันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับซึ่งวันนี้ฮะก็ไปเล่นโกงๆกันอีกแล้ว Sell Chain Trade Chain เอามาให้หมดฮะเอามาให้หมดซึ่งวันนี้เป้าหมายของเราว่าจะเล่นไปทางกล่องสุ่ม กล่องสุ่ม กล่องสุ่มกล่องสุ่มทำไมงั้นอ่ะทำไมอย่างนั้นทำไม เพราะว่ามีคนมาท้าผมอะท้าทายมากอะท้าทายจริงๆ <laughs> หยอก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 คือเขาบอกว่าพี่เล่นกล่องสุ่มล้วนได้ไหมอะไรประมาณนี้ฮะ กล้าปะ กล้า <laughs> เดี๋ยวให้ได้ก่อนให้ได้ก่อนให้ได้ก่อนนะ reload หนึ่งทีมีกูเบิร์ดตัวหนึ่งมีถ่านมีกล่องของขวัญ เอากล่องมาหน่อยนึงแล้วกันไปกันต่อฮะ อยากได้เม็ดใหญ่ๆ ไปตรงข้ามฮะมีเฮ้ยเคยแพ้นะคอมเนี่ย <laughs> มีโล่เห็ดพิษแล้วก็ดาบไม้เนี่ยผมเคยแพ้นะฮะแพ้เพราะว่าติดพิษนี่แหละเพราะว่าดาบไม้เนี่ยมันตีเร็วนะเห็นอย่างนี้ก็ตีเร็วนะครับดูดิติดพิษไปละ5หน่วย ของเราเนี่ยมันไม่มีพิษนะฮะไม่มีพิษเพราะฉะนั้น <laughs> เนี่ยมันจะแพ้เอาแล้วเขามีโล่เราก็มีเราก็มีแล้วมีพิษไงมีรีเจนด้วย เห็นไหมบอกแล้วคอมเนี่ยเราแพ้นะ แพ้ฮะแล้วก็มีตาใบไม้ออกมา ตาใบไม้ออกมา หยิบมาก่อนแล้วกันหยิบมาหยิบมาหยิบมาแล้วก็หยิบมาแล้ว reload หนึ่งทีมีอันนี้เม็ดหนึ่งหยิบมาแล้วก็มีพริกเม็ดหนึ่งฮะ reload หนึ่งทีมีอันนี้ออกมาอีกอันหนึ่ง อ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปกันต่อครับ วางสเปซสปะวางไปก่อนนะไฟตรงข้ามมีกระทะกับชุดเกราะฮะ มีกระทะกับชุดเกราะเอาโรตีเราเสริมสร้างค่ารักออกมาฮะเรารักเยอะๆรักนานๆฮะเอาตี ตีหน่อย3 4 3 4โอเคมีค่ารักขึ้นมาไฟตรงข้ามอะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เลยครับไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เลยแล้วเราปิดตาเขาได้สักทียังเนี่ยยังใช่ไหมมีโอกาส 33% ที่จะปิดตาฝ่ายตรงข้ามนะยังโล่งอยู่เลยฮะ โอเคติดละ1ที <laughs> ติดละ1หน่วย1หน่วย1หน่วยโอเค2หน่วย แม่กว่าจะติดทีละอัน มีตาหมาป่าออกมาฮะแต่วันนี้เราไม่ได้เล่นเนาะหยิบอันนี้มา1หยิบนี้มา2ฮะปั๊บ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  อันนี้วางไว้ตรงนี้ส่วนเม็ดนี้เร่งความเร็วเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนฮะเก็บไว้ก่อนนี้วางไว้นี้1นี้2ครับนี้3ฮะพริก วางไว้ตรงนี้ลูกไฟวางไว้นี่ฮะแล้วก็ตามหมาป่าไม่เอา reload หนึ่งที มีไฟแล้วมีไฟแล้ว reload มีช่องอีกฮะมีอันนี้อีกเม็ดนึงแล้วก็ เดี๋ยวนะ หยิบมาอีกอันหนึ่ง reload กูเบิร์ดออกมา หยิบมาทำไมอ่ะ นั่นน่ะสิ หยิบ มาทำไมอ่ะ หยิบมาทำไม <laughs> ขายไป <laughs> ลืม อ่ะหยิบช่องมาก่อนฮะแล้วก็เอาหนามขึ้นไป อันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ ลงมา ลงมาโอเคไปกันต่อครับ บางทีผมก็งงนะวันนี้เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรคือผมหากล่องของขวัญอยู่นะฮะกล่องกาชาของเรานั่นเองนะครับไม่ใช่กล่องสมบัติกล่องนี้นะหากล่องกาชานะอาตี้ ตอนนี้เราตัดเลือด 20% นะ 20% ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ ฝ่ายตรงข้ามฮิวเท่าไหร่เนี่ยฮิว3หน่วยเหรอ3หน่วยเหลือ6เหลือ6ตัดเยอะอยู่ จากฮิวจาก8เหลือ6ฮะแล้วก็มี มันอ่านว่าอะไรเฟียริสฟอริสฟอร์ไลท์ฟอร์ไลท์มั้งอ่ะเอานี้มาแล้วกันนะนึกอะไรไม่ออก แล้วก็หยิบอะไรมาดี หยิบอันนี้มาแล้วกันอันหนึ่งเอา2ครับ reload หนึ่งทีมี อะไรเอ่ยโอ้ไม่เอาหยิบอันนี้ออกมา reload มีอ่ะเอาอันนี้มากลายเป็นสายเวทฮะ กลายเป็นสายเวทแล้วก็ reload งั้นอันนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอันนี้เจาะกรอกครับใส่เข้าไปแล้วก็มีโล่อันนึงมีโล่อันนึง อันนี้วางนี้นี่วางไว้นี่แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวรวมใหม่เดี๋ยวรวมใหม่ส่วนดาบอันนี้เดี๋ยวขายทิ้ง <laughs> ขายทิ้งไปกันต่อฮะ เดี๋ยวขายทิ้งเดี๋ยวหา mana orb ใหม่ดีกว่าฮะไฟตรงข้ามฮะ เป็นตาหมาป่ามันจะกลายเป็นคาถามังกรใช่ไหมดูท่าแล้วน่าจะใช่คาถามังกรก็ได้นะผมไม่ซีเรียสนะฮะผมไม่ซีเรียสเล่นได้ไม่มีปัญหาไฟตรงข้ามฮะ ตาหมาป่าแล้วก็มี Forging Hammer Forging Hammer ที่ตีโคตรช้าเลยแล้วเขามีกระเทียมฮะ ได้อยู่นะ mana เยอะอยู่ mana เยอะอยู่ โอเค ได้อยู่22 20 18 0นะ ไปกันต่อฮะแล้วก็เรามีอะไรให้ใช้บ้าง มีคาถา reload หนึ่งทีมี whetstone อีกก้อนหนึ่ง แต่ตอนเอ้ยจะว่าไปเมื่อกี้ผมซื้อกูเบิร์ดมาใช่ไหม อ๋อผมนึกออกแล้วผมจะใช้กูเบิร์ดไปทำอะไร <laughs> ผมก็ลืม นึกออกแล้วผมก็แบบคือสัญชาตญาณมันแบบมาพร้อมกับความมั่วนิ่มฮะ reload หนึ่งที่เอาพริกมาอีกเม็ด <laughs> reload ล็อกอันนี้ล็อกอันนี้ล็อกอันนี้ไว้ฮะแล้วก็เม็ดนี้ขายไปซื้อเม็ดนี้มา ปั๊บให้มันรวมไปฮะส่วนอันนี้วางตรงนี้วางปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอเคไปกันต่อฮะ เมื่อกี้ผมซื้อกูเบิร์ดมาแล้วผมลืมนะฮะว่าผมจะไปทำอะไรผมจะไปใส่กูเบิร์ดนะ <laughs> ผมจะไปใส่กูเบิร์ดแล้วผมลืม มันมีอยู่สองสามทางนะฮะเพราะว่าหนึ่งเราต้องการค่า heat นะฮะต้องการค่า heat สำหรับคาถามังกรนะแต่ทีนี้ด้วยความที่แบบว่า เรากำลังจะรวมเนี่ย Burning Sword นะผมก็เลยแบบเขวไปนิดนึงเนี่ยเขว เขวจริงเขวจริงอาตี้โอเค เขวเลยเขวเลย อ่ะอันนี้วางไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้มาวางไว้นี่แล้วก็ reload หนึ่งทีเอาอันนี้ออกมา1ออกมา2ออกมา3ฮะ reload หนึ่งที ต้องหากูเบิร์ดแล้ว <laughs> ต้องหากูเบิร์ดแล้วกูเบิร์ดอยู่ไหนเนี่ยกูเบิร์ดโอ้โห3 บาทอยู่ตรงนี้นี่วางไว้นี่ฮะแล้วก็ เม็ดแดงเม็ดแดงเม็ดอันนี้ขายไปซื้ออันนี้มาฮะอันนี้ล็อกไว้เอาเม็ดแดงไปแลกซื้ออันนี้มาฮะเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ รวมของก่อนเมื่อกี้ก็แบบว่าเอ้ยปล่อยของไปฮะ หากูเบิร์ดเดี๋ยวเราจะหาไฟก่อนหาไฟก่อนเอ้ยหาไฟก่อน หาไฟก่อน ตอนนี้เรามีค่ารักเรามีฮีทใช้ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่มันต้องข้ามยังเป็นไม้กวาดธรรมดาอยู่เลยฮะ ของเราต้องมีเกาะด้วยมีเกาะมีโล่ โอเคชนะชัวร์ฮะชนะชัวร์ชนะชัวร์ เจ้าตัวนี้ก็ทำงานได้ดีนะเลือด max เลือดเราถึง300แล้วฮะ ถึง300แล้ว โอเคนี้วางไว้เดี๋ยวอาจจะต้องสลับที่กันนะสลับที่กันนะปึ๊บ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  โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ได้คาถามังกรมาแล้วคราวนี้ชั่งใจแล้วฮะชั่งใจว่าเราจะใช้ดาบไฟดีไหม หรือว่าเราจะใช้ mana thirst นะฮะเพราะว่าตอนนี้ stamina ของเรามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเรามีฮีทใช้มี mana แต่ mana ไม่พอ mana ไม่พออาจจะต้องเปลี่ยนฮะอาจจะต้องเปลี่ยน แหละเปลี่ยนเถอะหยิบอันนี้มาฮะแล้วก็หยิบอันนี้มา ปั๊บวางไว้นี่ฮะแล้ว reload หนึ่งทีหยิบอันนี้มาอันนี้ล่ะพึบตากับข้าวฮะตากับข้าวไม่เอาฮะ reload หนึ่งทีมีอันนี้หมอนข้างมาหยิบอันนี้มาหมวกกันน็อกเอาอันนี้มา reload หนึ่งทีมีอะไรใช้อีกดาบไฟผมไม่ใช้ละ ดาบไฟไม่ใช้ละขายทิ้งไปฮะ mana orb อยู่ตรงนี้อ๋อนี่วางไว้นี่1นี่2ฮะแล้วก็หยิบอันนี้มา1อันนี้มา2หมวกกันน็อกฮะหมวกกันน็อกอันนี้รวมไปฮะส่วนอันนี้วางไว้ตรงนี้เฟรดิฟายฮะ เฟรดิฟายวางไว้ตรงนี้ก่อนส่วนนี้วางไว้นี่ อันนี้เจาะไปอันนี้ใส่ไปอันนี้ เอา มาป๊อบวางนี่แล้วก็อันนี้ เอาล็อกไว้ <laughs> เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนหรือว่าอันนี้ดีอันนี้มันจะเด้ง2ทีไม่เกี่ยวอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ ตั้งเลยเยอะเลยแต่วางไม่ถูกเลยแต่วางไม่ถูกมันต้องใช้เวลาในการรวมของก่อนนะเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่สุ่มอะไร มัวๆนะอ่ะตีไฟตรงข้ามอะ มีขวานข้างเดียวมีขวานข้างเดียวเราตีไปก่อนเกาะเรามีเกาะเรามีเราฮิวได้ฮะเรียบร้อย เรียบร้อยฮะแล้วก็หมอนข้างมาอีก หมอนข้างมาอีก <laughs> คัทูลูคัทูลูอันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ มีเม็ดแดง เม็ดแดง เม็ดแดง หยิบอันนี้มาฮะ แล้วก็มีอันนี้ออกมา เดี๋ยวผมรวมยาก่อน รวมยาก่อนฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้อันนึง reload หนึ่งทีมีเม็ด อันนี้อีกอันนึงไม่เอาแล้วมั้ง เม็ดเหลืองนะ ผมไม่ได้ใช้นะฮะ ไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้มันมีแค่รูเดียวด้วย รูเดียว reload หนึ่งทีอันนี้มา อันนี้น่าสนใจ วางไว้ก็ได้หลายอยู่ reload หนึ่งทีมีคลีอีกอันนึงอันนี้วางไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้ วางไว้ตรงนี้ อ่ะ โอเค แบ่งๆกันไปฮะ แบ่งๆกันไป อันนี้วางไว้ตรงนี้ reload หนึ่งที อันนี้วางไว้นี่ เม็ดแดง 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 เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ไปกันต่อฮะ สุ่มไปสุ่มมาก็ไม่รู้จะวางตรงไหน <laughs> ไม่รู้จะวางตรงไหน แล้วไฟตรงข้ามฮะ ดาบไฟน้ำแข็งครับ เรามีเกาะอยู่ เรามีเกาะอยู่ ฮีทเรามีนะฮะ ตอนนี้ฮีทเรามี แต่มานาเราเนี่ยไม่พอนะ 4 5 3 4 เนี่ย มานายังโอเคนะ พอถูๆไทยๆอะ โอ้โห คลิแรงนะเนี่ย คาถามังกรนะฮะ คาถามังกรแรงมาก หรือว่าจะโล่ดี เอาโล่ไป เอาโล่ปะ ปึ๊บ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  นี่ฮะ โล่วางไว้ตรงนี้ แล้วก็หยิบหมอนข้างมาฮะ แล้วมีตาหมาป่าด้วย หยิบอันนี้ออกมา reload หนึ่งที โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ วางของพอได้นะ พอได้ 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 อ่ะ ไฟตรงข้ามฮะ เป็นสายน้ำแข็ง สายน้ำแข็ง สายน้ำแข็ง แต่เรามีฮีทนะ มีฮีทครับ ไหวไหวแล้ว อ้าว 80 ไปนะ 140 ฮะ คลิประมาณมาตรฐานนะ มาตรฐานนะ มาตรฐานไม่ได้แบบว่าแตกต่างกันมากมายนะฮะ ส่วนนี้วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวได้สี่เหลี่ยมใช่ไหม เดี๋ยวได้สี่เหลี่ยม ได้สี่เหลี่ยม อันนี้วางไว้ตรงนี้ 1 ฮะ แล้วก็เม็ดแดง เม็ดแดงพอละมั้ง ผมว่าพอละ พอละ อุ้ย เม็ดแดง เม็ดเหลือง มันก็รวมของได้เยอะอยู่นะ อ่ะ หยิบมาแล้วกันฮะ หยิบมา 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 นี้วางวันนี้ 1 แล้วก็อันนี้วางวันนี้ 2 โอเค reload หนึ่งที มีหมอนข้างอีกอันหนึ่ง อ่ะ หยิบมาก่อนแล้วกันฮะ หยิบมาก่อน หยิบมาก่อน แล้วก็ reload มีลูกไฟมาไว้ตรงนี้ แล้วก็อะไรเอ่ย ปึ๊บ ได้ตามมืดไม่เอาฮะ reload หนึ่งที มีอันนี้มาอีกอันหนึ่ง อ่ะ หยิบมาก่อนแล้วกัน oil lamp ไม่เป็นไร reload อันนี้ หยิบมา หยิบมาให้หมด reload อันนี้มาอีก อันนี้มาอีก อ่ะ บาคลั่งไปแล้ว reload หนึ่งที อุ้ย เม็ดใหญ่ ชอบอ่ะ เม็ดเนี้ย ชอบมากฮะ ชอบมาก ถ้ารวมมันได้เม็ดกลาง อันนี้ 8 บาท 6 บาท 6 บาท เอาเม็ดนี้ไปแล้วกัน 7 8 โอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ชอบเวลามันตัดเลือดนะ ชอบเวลามันตัดเลือด เม็ดนี้ตัดเลือดได้ 40% นะ 40% ตัวนี้อีก 25 น่าจะอีกได้ 35 70 80% นะ โอเค ตี คริ 80 90 100 180 ฮะ ค่อยๆกระเตื้อง ค่อยๆกระเตื้องขึ้นมาฮะ ค่อยๆกระเตื้องขึ้นมา โอเครวมของอันนี้เม็ดฟ้ายังรวมไม่ได้เนาะเม็ดนี้รวมอ่ะไม่เป็นไรอันนี้วางไว้ตรงนี้ ที่เหลือช่างมัน reload หนึ่งทีมีอันนี้อีกอันนึงเอาไปวางไหนดี เอาวางไหนได้มี2อันแล้วนะ2อันแล้วครับ2อันแล้วถ้างั้นวางไว้ตรงนี้ นี้1และ2ครับเปลี่ยนช่องสี นี้ออกไปอันนี้วางไว้ตรงนี้1และ2ฮะนี้วางไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมหาช่องวางเพิ่มนะเม็ดเขียวไม่เอาฮะ ส่วนตัวนี้วางไว้ตรงนี้1และ2ครับอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ไฟต้องข้ามฮะเขาเตรียมลบ buff เราแต่เรามีเกาะเฮ้ยเขาเตรียมลบ buff เราฮะเตรียมลบ buff เรา นี่มังกรอีก2ตัวแต่เขาไม่ stun เรามั้งไม่ stun เรามังกรเขาไม่ได้โชคดีขนาดนั้นนี่เรียบร้อยฮะ คาถามังกรเราแรงกว่าเยอะแรงกว่าเยอะฮะแรงกว่าเยอะแล้วก็ อันนี้กล่องของขวัญมา wave ที่13ผมหาตั้งแต่ต้นเกม ผมหาอยู่นะหาอยู่นะไม่ใช่ไม่หานะครับอยากเล่นอยู่เหมือนกัน มีคนท้าไงแต่ทีนี้มันมาลึกเกินไปหน่อยฮะลึกเกินไปหน่อยอันนี้วางไว้ตรงนี้1 2และ3นี้วางไว้ตรงนี้ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เดี๋ยวผมเช็ค stamina ก่อนนะฮะเช็ค stamina ก่อนว่ามันใช้พอไหมใช้พอป่ะอยู่12หน่วยเนี่ย12หน่วยของเราใช้ทีเท่าไหร่เนี่ย1หน่วยไอเนี่ย 0.5 อุ้ยเหลือเฟือ2ขวดนี้ถ้าไม่เปิดเดี๋ยวผมขายทิ้งเลยนะ ขายทิ้งอะขายทิ้ง130เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยแล้วเราก็ เอานี้มาอีกเม็ดหนึ่งขาย2เม็ดนี้ทิ้งไปฮะ2เม็ดนี้ทิ้งไปแล้วก็อันนี้ขายไปเอาอันนี้ อันนี้วางไว้เม็ดนี้วางไว้ตรงนี้ฮะวางไว้ตรงนี้จะได้เจาะเกราะไงจะได้เจาะเกราะอันนี้ขายไปขายไปอันนี้ฮิวเลือดได้อันนี้ วางไว้ตรงนี้1กล่องสมบัติกล่องสมบัติต้องเอาออกมาไว้ข้างนอกแล้วเอาออกมาวางไว้ข้างนอกเอาลูกไฟวางไว้ตรงนี้1ตรงนี้2แล้วก็ วางไหนได้อีกเอาวางไว้ตรงนี้ <laughs> พริกเม็ดนี้ขายไปฮะมันนะบลูเบอรี่ขายไปขายไป lucky clover ครับขึ้นมาวางไว้แทน ผม reroll หาอะไร ตอนนี้ผม reroll หาอะไรอยู่ หาอะไรไม่รู้ฮะ คือแบบว่าตอนอุ้ยเม็ดนี้ไงของดีฮะของดีเม็ดนี้ใส่อันนี้เข้าไปอันนี้มันกัน stun ได้นะเม็ดเหลืองเนี่ย เม็ดเหลืองกัน stun ได้ส่วนตัวนี้จะทำให้ healing heal แรงขึ้นนะฮะ heal แรงขึ้น 30% เอาไงดีใส่ไปเม็ดนี้อ่ะใส่ไปที่นี่แล้วกันนะอันนี้ขายไปครับ ขายไปเม็ดนี้วางไว้ตรงนี้เราจะได้แบบฮิวแรงๆไงส่วน3เม็ดนี้ตัดเลือดอันนี้ 30% 40% เป็น 70 นะอันนี้บวกอีกเป็น 25% นะตอนนี้ตัดเลือดแล้ว 95% 95% นะ reload หนึ่งทีเม็ดนี้ไม่เอาแล้วฮะ reload หนึ่งที โอ้โห จัดเต็ม จัดเต็มฮะ จัดเต็ม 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 โอเค ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวดูดเลือดด้วย เดี๋ยวเราจะ <laughs> เผื่อแบบว่าเจออะไรมันพลิกล็อกขึ้นมาแล้วยุ่งเลย อ่ะ ไฟต้องข้ามมามีฮีโร่ลองซ้อนฮะ แล้วก็มีธนูด้วย เราก็แรงแบบไม่ตกนะ ไม่แผ่วเลย damage 90 90มีกัน cri ด้วย มีกัน cri กัน stun ด้วยฮะ ปึ๊บ รวมเป็นเม็ดใหญ่ อันนี้ เดี๋ยวล็อกไว้ 2 เม็ดนี้ ล็อกไว้ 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 หรือจะรวม 25 25 เลยนะ อย่างแรงอ่ะ reload หนึ่งที โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ หูตังเหลืออยู่ 54 บาท 54 บาท อ่ะ ไฟตรงข้ามมาเป็นมังกร มังกร มังกรละ 54 บาท เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย heat เราก็พอนะ damage เราก็มี heal ได้ไหม heal บวก10 50 heal มาบวกมา 50 หน่วยฮะ ก็แรงอยู่นะ แรงอยู่ แรงอยู่ มีคิวเบิร์ดด้วย อ่ะ reload หนึ่งที มีอันนี้อีกเม็ดหนึ่ง เอามาไหม ไม่เอาแล้วเนาะ เรามีเม็ดฟ้าใหญ่ฮะ เม็ดฟ้าใหญ่ขายเม็ดนี้ไป เม็ดฟ้ามันไม่จำเป็นแล้วนี่ ขายไปฮะ ขายไป ขายไป เม็ดนี้วางไว้ฝั่งนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้ดึงวางไว้นี่ เอา heat วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ เม็ดฟ้าใหญ่ไม่ต้องแล้ว reload หนึ่งที เอาอันนี้ออกมาอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง ชุดเกราะเหรอ ชุดเกราะเหรอ เกราะเหรอ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆฮะ เพิ่มช่องใส่ gem สักหน่อย เพิ่มช่องใส่ gem สักหน่อยฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ 20 30 50 โอ้ย ร้อย เราเป็นร้อยฮะ เป็นร้อย เป็นร้อย อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ ชุดเกราะอันนี้ เอ้ย ไม่ใช่กล่อง กล่องนี้ผมขายทิ้งไปเลยแล้วกันนะ ขี้เกียจเก็บแล้วฮะ ขี้เกียจเก็บแล้ว อันนี้ออกมา อันนี้วางไว้ โอเค ไปกันต่อฮะ ดูดเลือดมีเจาะก่อมีเม็ดใหญ่ โอเคแล้วฮะ ไฟตรงข้ามมีก่ออยู่ 400 หน่วย เราโดนน้ำแข็งไป 19 แล้วฮะ 19 แล้ว เฮ้ย แต่ก่อไฟเราลบได้นะ ก่อไฟเรา <laughs> ไหวปะเนี่ย ไหวปะโดนไป 32 แล้ว ลบไปทีละ 2 หน่วยยังไหวเลย เอาเราคลี่ไปบ้างฮะ แต่ทีนี้เรามี 25 หน่วย 25 26 ติดน้ำแข็ง 50 หน่วยไปแล้ว 50 หน่วย เราตีไฟตรงข้ามเขาใช้อะไรเนี่ย ใช้ Burning Sword เอ้ย Burning Blade Burning Blade ไฟตรงข้ามเปิดอมตะ เลือดเรามีอยู่ 900 ฮะ 9 โอ้ย เลือดเรามี 900 เลยเหรอ 900 แต่ไม่เป็นไรฮะ เรามี heat เกาะ heat มาฮะ เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ ได้ใช่ไหม 2 อันอะ ได้ เอาถ่านมาจุด อีกอันหนึ่ง แก้ขัด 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 อันนี้ขายไปฮะ reload หนึ่งที ตามมังกรวางไว้ตรงนี้อีก มันเป็น heat ไง ประเด็นคือมันเป็น heat ฮะ reload หนึ่งที หมดยัง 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 หมดแล้วมั้ง หมดแล้วฮะ หมดแล้ว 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 ปึ๊บ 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 ปั๊บ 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 อันนี้เป็นธาตุไฟไหม ไม่ใช่ฮะ ไปกันต่อครับ จุดถ่านไป <laughs> คือลูกไฟไม่พอก็จุดถ่านไปก่อนนะไฟต้องข้ามอะเกราะไม่มีแต่เล่น stun นะหุ้ยเล่น stun โมเตนเล่น stun โมเตนอ่ะเขาเป็น berserker ไง berserker ฮะแรงอยู่นะโอ้โหเลือดเรามี 1,300 แล้วอ่ะ 1,400 1,400 นี่ขนาดเราแบบว่าไม่ได้เล่น แวมไพร์นะเนี่ยมีเม็ดนี้เม็ดเดียวฮะเลือดเราขึ้นไป 1,400 แล้วอ่ะเกราะตัวนี้ heal ครั้งละ12นะฮะคูเบิร์ต heal 12อันนี้12 12เลือดขึ้นไป 1,400 อ่ะแค่นี้อันเดียว damage 70 72ฮะ damage ก็แรง โอเคมีลูกไฟอยู่1ลูกฮะลูกไฟอยู่1ลูกผมเอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้อันนี้ขายทิ้งไปอันนี้ขายฮะ wave ที่18แล้วด้วยไม่มีอะไรจะซื้อแล้วฮะไม่น่ามีแล้วครับไปกันต่อฮะ เล่น comp ง่ายๆเนี่ยไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรแต่ว่าเมื่อกี้ผมลองลง rank แล้วนะลง rank แล้วไม่รอด <laughs> ลง rank แล้วไม่รอด พอดีเลือดขึ้นเป็นพันอะขึ้นเป็นพันอะบวกเอาเมื่อกี้โดนพิษเมื่อกี้โดนพิษบวกด้วยโดนพิษด้วยเรียบร้อย เลือดมีอยู่1,000โดนพิษไป170ฮะจะว่าไปเราไม่เคยเล่น Poison Ivy สาย Death Scythe อะ ยังไม่เคยเล่นนะยังไม่เคยเล่น ยังไม่เคยเล่นแต่น่าสนใจนะสายเนี้ยพิษแรงมากนะครับ พิษแรงมากจริงๆโอเคไปตีกับชาวบ้านกันฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค History ครับเนี่ยไป rank มาแล้วเนี่ยมันไปไม่รอด <laughs> ไฟตรงข้ามฮะมี Ruby Shock อันหนึ่งแล้วก็มี Bloodthorn นะโล่เราก็มี2ตัวฮะอาร์ตี้เราก็ใช้ heat เหมือนกันนะใช้ heat ในการ heal นะฮะ80 90 100 damage ขึ้นเรื่อยๆฮะ100 130 140ฮะ ไม่พอ เลือด max เลือดขึ้นไป 1,500 1,500 ผมว่าเดี๋ยวอีกสักพักเขาน่าจะ nerf แหละ nerf เรื่องของ max heal ฮะ max heal อาจจะแบบหาร คูณ 0.7 0.8 อะไรประมาณนี้ฮะถ้าสมมุติแบบว่า heal เกินไปเลยเนี่ยมันก็จะโกงนะนี่เกาะละ200นะครับก็เลย heal ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเกาะยังไม่แตกถ้าเกาะยังไม่แตกเราก็จะ heal ตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆฮะเนี่ยความโกงของมันอ่ะ เนี่ยเกาะเรายังไม่แตกนะฮะแล้วเลือดที่แบบว่ามันถูก heal ขึ้นไปมันก็จะดันหลอดขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออีกครั้งแล้วกันนะฝ่ายตรงข้ามมาเป็น Burning Sword คู่ครับ สาย Dark Lantern มี Phoenix ด้วยมี Phoenix ด้วยแสดงว่าเขาสามารถที่จะเกิดใหม่ได้2ครั้งนะ ครั้งแรกมาโอเคครั้งแรกมาแล้ว max เลือดเขาขึ้นไป800ตีครั้งที่2เกิดใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยตีอีกทีนึง จบฮะไม่มีอะไรผิดโผฮะโอเค มาโอเคละขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ